New BENZ_VITO ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งหก CDi บอกลาอาการสะเทือน ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ติดตั้งโช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ โช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ เจ้าของรถสามารถกำหนดความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ โช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเจ้าของรถสามารถกำหนดความนุ่มนวลได้ถึง สามสิบสอง ระดับ New BENZ_VITO ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งหก CDi และ BENZ_VITO ทุกรุ่นทุกโฉม ไม่ว่าจะเป็น BENZ_VITO หนึ่งหนึ่งเก้า CDi วี สองห้าศูนย์ ดี หรือ BENZ_VITO ดับเบิลยู หกสามเก้า อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย โช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน มีพื้นที่บรรจุแก๊สและน้ำมันได้เยอะ สามารถควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี ได้ตามขนาดของพื้นที่ของกระบอกลูกสูบ นอกจากนี้โช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank ยังมีระบบวาล์วออโต้ ระบบวาล์วออโต้จะทำงานทันทีที่สปริงดีดตัว โช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วง control ให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงแท้การสะเทือนส่งไปยังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง New BENZ_VITO ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด ทุกรุ่นทุกโฉม ติดตั้งโช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ คู่กับสปริงแต่งหรือสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP จะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารตลอดการเดินทาง บอกลาอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย สมรรถนะหนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง BENZ_VITO ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด ทุกรุ่นทุกโฉม นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ โช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มนวลสามสิบสอง ระดับ ที่เจ้าของรถสามารถกำหนดความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ แก้อาการสะเทือน ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP ในรถ BENZ_VITO ทุกรุ่นทุกโฉมนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนึกถึงเมิร์สสี่คูณสี่บริการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย New BENZ_VITO ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด ทุกรุ่นทุกโฉมและ BENZ_VITO ในรุ่นปัจจุบัน บอกลาอาการสะเทือน อยากให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนักสามสิบสอง ระดับ นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายสนใจติดต่อ เมิร์สสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด การันตีด้วยผลงานมากมาย